รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมพบกับรายการคนไกลโรค หลากหลายเรื่องราวเกี่ยวกับสุขภาพ พร้อมสอดแทรกเคล็ดลับการดูแลสุขภาพ ให้ห่างไกลจากโรค ทางช่อง 2 NBT2 HD ค่ะ ช่วงรอบรู้สู้โรค อาหารเป็นพิษ ช่วงสุขภาพดีสร้างได้ มาดูอาหารบำรุงช่วยในการทำงานของหัวใจ วันนี้คุณหมอพรเทพมีเคล็ดลับมาฝากห้ามพลาดนะคะ ช่วงคุยกับหมอ เด็กพูดช้า สาเหตุคืออะไร สิ่งที่คุณพ่อคุณแม่ต้องรู้ต้องปรับตัว ต้องทำอย่างไร ติดตามทั้งหมดนี้ได้ในรายการคนไกลโรควันนี้ค่ะ สนับสนุนรายการโดย ยาฟ้าแถบฟ้าทลายโจร จากโรงพยาบาลยันฮี สนับสนุนโดย มิตรไมตรีคลินิกเวชกรรม ดูแลด้วยใจห่วงใยอย่างมิตรไมตรี
สนับสนุนโดย เซฟ กลั่นกรองความสุขทุกที่ทุกเวลา เครื่องกรองน้ำคู่คนไทยกว่า 45 ปี
รอบรู้สู้โรควันนี้ จะมาคุยเรื่อง อาหารเป็นพิษ หลังจากเราได้ เปิดบ้านเปิดเมือง มีการท่องเที่ยว เด็กไปโรงเรียนเจ้าหน้าที่หรือคนทำงานเริ่มไปทำงานไม่ได้อยู่กับบ้านเริ่มมีผู้ป่วย โรคอุจจาระร่วงอาหารเป็นพิษมาจำนวน พอสมควร ซึ่งเราจะต้องช่วยกันแก้ไขปัญหานี้ให้ดี สาเหตุก็คือกินอาหารที่บูดเสีย จากทั้งเชื้อแบคทีเรียไวรัสแล้วก็เชื้อรา เพราะฉะนั้นเราจะต้อง ป้องกันโดย ดำเนินการต่อไปนี้ ข้อที่ 1 อาหารที่ ทำเสร็จ แล้วก็แม้กระทั่งมีอย.หรือไม่มีอย.ก็ตามแล้วใส่อยู่ในแพ็กเกจเนี่ยเราจะต้องซื้อมาก่อนซื้อหรือซื้อจะต้องดูวันหมดอายุทุกครั้ง 2ดูสภาพด้วยถ้าเห็น คือ มีราขึ้นไหมเปลี่ยนสีหรือเปล่าเปลี่ยนกลิ่นเปลี่ยนรสหรือเปล่าอย่างเช่นพวกขนมที่ ห่อแล้วก็ รสชาติแบบ มันเคยหวานมันเปลี่ยนเป็นเปรี้ยว หรือว่ามันแห้งแต่ว่ามันพอเข้าปากแล้วมันเริ่มแฉะแม้จะยังไม่หมดอายุแต่ว่าเก็บในที่ที่อุณหภูมิไม่ดี ร้อนเกินไป ถูกแดด เย็นเกินไปแล้วมันร้อนทันที เชื้อราขึ้นเลยครับสำหรับข้อที่3นี้เป็นอาหารทั่วๆไปที่เราไม่ได้มีอย.เราควรจะซื้ออาหารที่ปรุงสุก ใหม่ๆ ถ้าสุกร้อนเต็มที่เชื้อมันจะตายหมดแต่ว่าเวลาเราใส่ไปใน ภาชนะกล่องหรืออะไรหีบห่อเนี่ยมันจะมีเชื้อแบคทีเรียอยู่แถวๆรอบๆนั้นน่ะไม่มากก็น้อย ถ้าจะกินอาหารที่ปรุงสุกและเย็นเนี่ยนะ ต้องมั่นใจว่าหลังจากเขาปรุงสุกแล้วเนี่ยเก็บอยู่ในที่ที่ อุณหภูมิพอเหมาะไม่ร้อนไป มากเกิน40องศาอีกครั้งหนึ่ง มันก็จะไม่บูดขึ้นมาการอุ่นก็ไม่ควรจะอุ่นด้วยไมโครเวฟ เพราะอุณหภูมิมันร้อนไม่พอที่จะฆ่าเชื้อโรคได้ ควรจะอุ่นด้วยการนึ่งหรือว่าผัดหรือต้มทำให้มันผ่านไฟแก๊สไฟฟ้าขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง อย่างนี้ก็จะปลอดภัย สำหรับอีกประเด็นหนึ่งเลยที่สำคัญมากที่ทำให้เรา ท้องเสียบ่อยๆเนี่ยไม่ใช่อาหารอย่างเดียวนะ มันมาจากการดื่มน้ำที่ไม่สะอาดเพราะว่าน้ำที่ไม่สะอาดเนี่ยก็คือน้ำที่ ถ้าเอาจากก๊อกมาเลยที่ไม่รู้ว่ามีก๊อกรั่วหรือไม่อาจจะเชื้อปนเปื้อน แบคทีเรียมาได้ก็ควรจะต้องดื่มน้ำที่ผ่านการกรองการต้ม ไม่ควรดื่ม น้ำที่ใส่น้ำแข็งโดยไม่รู้ว่าแหล่งของการผลิตน้ำแข็งได้คุณภาพหรือเปล่า น้ำแข็งที่มาจากโรงน้ำแข็งที่เป็นก้อนใหญ่ๆระบดเนี่ย ผ่านกระบวนการที่ปนเปื้อนตลอดนะเราพบว่ามีเชื้ออีโคไลเนี่ยประมาณเกือบครึ่งหนึ่งของตัวอย่างที่เอามาตรวจ หลังจากบดแล้วมาเก็บจากร้านอาหารตามที่ต่างๆเพราะฉะนั้นไม่จำเป็นอย่ากินน้ำแข็งที่ไม่ทราบที่มาที่ไป ไม่มีอย.ไม่มีแพ็กเกจดีและอาหารที่เรากินได้เนี่ยอย่าเก็บค้างวันค้างคืนแล้วมาอุ่นใบใหม่อุ่นแล้วอุ่นอีก บางทีเชื้อแบคทีเรียเชื้อรามันไม่ตายท้องเสียได้และที่สำคัญคือมันจะก่อให้เกิดโรคมะเร็งได้นะฮะ ก็โดยสรุปครับท่านจะต้องกินอาหารที่ สุกใหม่ๆกินอาหารร้อนๆใช้ช้อนกลางและล้างมือท่านก็จะปลอดจาก โรคที่เป็น อาหารเป็นพิษกันทุกท่านขอให้โชคดีสวัสดีครับ
ขอขอบคุณ ผลิตภัณฑ์สเปรย์พ่นจมูก เคลียร์ สนับสนุนโดย QP สิ่งดีๆ เพื่อคุณ ผู้นำด้านอาหารและน้ำสลัด
QP น้ำสลัดที่เป็นได้มากกว่าน้ำสลัด อร่อยชิวๆจิ้ม ราด ผัด จุ่ม หรือย่าง ไม่วน ไม่ซ้ำ ไม่จำเจ QP เป็นได้มากกว่าน้ำสลัด
วิตามินซีมีส่วนช่วยในการทำหน้าที่ตามปกติของระบบภูมิคุ้มกัน วิตามิน B12 มีส่วนช่วยในการทำงานของระบบประสาทและสมอง จะ C หรือ B12 ก็ต้องยันฮีวิตามินวอเตอร์ ยันฮีวิตามินวอเตอร์ เครื่องดื่มประจำบ้าน
สนับสนุนรายการโดย ยันฮีกระชายขาว จากโรงพยาบาลยันฮี
ช่วงสุขภาพดีสร้างได้วันนี้คุณผู้ชมคะหัวใจถือว่าเป็นอวัยวะที่สำคัญมากๆของคนเรานะคะวันนี้เราจะมาบำรุงหัวใจกันค่ะด้วยอาหารแต่จะเป็นเคล็ดลับในการทานอาหารแบบไหนเราจะไปร่วมพูดคุยกับนายแพทย์พรเทพสิริวนารังสรรค์นายกสมาคมเวชศาสตร์ป้องกันแห่งประเทศไทยคุณหมออยู่กับมี่แล้วคุณหมอสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับน้องมี่ครับ
หัวใจ
หัวใจบางคนเป็นโรคใจอ่อน
ใจอ่อน
อ่อนใจ
คุณหมอเคยเป็นไหมคะ
<laughs> ไม่เป็น <laughs> แข็งแกร่ง
<laughs> ค่ะ
แต่ก่อนจะไรหัวใจกล้าแกร่ง <laughs> ใช่มาเป็นเพลงทีนี้อย่างเงี้ยหัวใจเรานี่นะ
อืมมาเป็นเพลงเลยนะคะ
มันเป็นอวัยวะอันเดียวเลยนะที่มันไม่เคยหยุดทำงาน
ค่ะ
เวลาเรานอนหลับสมองยังหยุดนะเซลล์ต่างๆหยุดหมด
อืม ค่ะ
แต่มีหัวใจต้องทำงานตลอด24 ชั่วโมงไม่มีวันหยุด
ตั้งแต่เกิด
แล้วตั้งแต่เกิดจนตาย
ตั้งแต่อยู่ในท้อง
ตั้งแต่ในท้องทีนี้
ค่ะ
เขาจะทำยังไงจะต้องให้เขาแข็งแรงก็คือต้องออกกำลังกายเขาด้วย
ค่ะคุณหมอ
การออกกำลังกายหัวใจก็คือให้เขาออกกำลังกายหนัก2 นาทีเบา2 นาที
อืม
ตอนออกกำลังกายหนักคือ เหนื่อยอ่ะเอาง่ายๆเหนื่อย
ค่ะ ถ้ารู้สึกเหนื่อย
เหนื่อย2 นาทีอย่าเหนื่อยเกิน2 นาทีเดี๋ยวหัวใจจะหยุดเต้นนะ
อืม
ถ้าเราไม่ออกกำลังกายเขาก็จะไม่แข็งแรง
ค่ะ
แล้วถ้าไม่กินอาหารที่ดีเขาก็จะไม่แข็งแรงเขาก็จะอายุสั้น
อันนี้ก็สำคัญมาก
หัวใจถ้าหัวใจไปก็ไปทั้งร่างกายนะครับ
ค่ะ
ก็ไปทั้งร่างกายแน่นอนหัวใจหยุดเต้นเมื่อไหร่ก็ตาย
อืม
แต่สมองเนี่ยบางทีสมองบางส่วนนี่มัน เสียไป ส่วนอื่นก็ยังทำงานได้แล้วมันฟื้นได้นะแต่หัวใจไม่ใช่นะ
ค่ะ
มันตายแล้วมันตายเลยนะฟื้นยากโอ้โหกว่าจะฟื้นได้เนี่ย
อื
ลำบากมากครับ
มก็เลยสำคัญมากๆค่ะ
แล้วมันแค่กำปั้นเท่ากำปั้น เท่ากำปั้นของตัวเองนะน้องมี่กำปั้นขนาดไหน
นี่ค่ะ
หัวใจเท่ากำปั้นนี่แหละครับ
หัวใจพองโต
เป็นสำคัญมากเลยทีนี้เราจะกินอะไรให้มัน แข็งแรงได้
นั่นสิคะคุณหมอวันนี้เห็นบอกว่า
อันนี้อะไรครับเนี่ย
เตรียมมาเยอะเลยอันนี้เป็นเบอร์รี่เหรอคะหม่อนลูกหม่อน
ลูกหม่อนเบอร์รี่อันนี้
บ้านคุณหมอปลูก
นี่ผมเก็บเองเมื่อวานตอน ค่ำๆนะ
อันนี้คุณหมอบอกว่ามีประโยชน์มากตระกูลเบอร์รี่ตระกูล
ครับเบอร์รี่เนี่ยเพราะว่ามันมีเขาทั้งสตรอเบอรี่แบล็คเบอร์รี่บลูเบอร์รี่เรียกอันนี้เรียกหม่อนเบอร์รี่ภาษาอังกฤษนะ
ค่ะ
เขาจะมีวิตามินซี แล้วก็มีเบต้าแคโรทีนนะเนี่ยแอนโทไซยานินพวกนี้เป็น
อืม
อนุมูลอิสระต้านอนุมูลอิสระหมดเลย
ดีต่อหัวใจยังไงคะคุณหมอ
แล้วก็มันก็จะช่วยลดความดันนะ
อ๋อ
แล้วทำให้หลอดเลือดขยาย
ค่ะ
เส้นเลือดไม่ แข็งตัวโดยไม่จำเป็นคือเอาว่ามันไม่ทำให้เส้นเลือดตีบตัน
อืม
แล้วมี folic acid ฟอเลตอยู่เยอะก็ทำให้การทำงานของระบบประสาทดีนะมันทำให้หลับสบายด้วย
ค่ะ ค่ะ
เราไม่ต้องไปซื้อเบอร์รี่ที่ไหนปลูกหม่อนไว้ที่บ้านสัก 5-6 ต้นแล้วทยอยตัดยอดแล้วก็กินมันทุกวันไป
มีประโยชน์นะคะ
ประโยชน์มากมายมหาศาลนี่ตัวที่หนึ่งนะ
ถัดมาค่ะคุณหมอ
ตัวที่สองนี่คือมะเขือเทศทั้งลูกเล็กลูกใหญ่นะ
เขาว่ามีประโยชน์มาก
มีมากเพราะว่ามันมีไลโคปีนอยู่
ค่ะ
โพแทสเซียม คอเลสเตอรอลน้ำตาลน้อยมากตัวโพแทสเซียมที่อยู่ในมะเขือเทศและวิตามินซีเนี่ยคือตัวทำให้หัวใจแข็งแรง
อืม ค่ะ
เพราะว่าโพแทสเซียมมันก็จะไป บวกกับโซเดียมแล้วขับออกทางไตได้นะฮะ
อื
มันก็จะทำให้
ม
เกลือในร่างกายน้อยลงความดันก็ลงด้วย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นกินพวกนี้นะน้ำตาลลงแล้วได้ยังได้อย่างอื่นจากไลโคปีนเยอะ
อืมบำรุงผิวด้วยนะค่ะ
มะเร็งต่อมลูกหมากด้วยนะอันนี้
ถัดมาเลยค่ะ
กินบ่อยๆนะกินบ่อยๆอาทิตย์หนึ่งสัก 2-3 วันให้ได้นะ
จ้ะ
อันนี้รู้จักไหมครับข้าวโอ๊ต
ข้าวโอ๊ตนะชอบกินกินกับโยเกิร์ตไม่ชอบทานกับนมอย่างเงี้ยค่ะคุณหมอ
ชื่อเนี่ยข้าวโอ๊ตนะ ทีนี้มันจะมีหลายอย่างโอ๊ตนี่หลายรูปแบบนะอันนี้เขาเอาโอ๊ตนี่มาทำเป็นแครกเกอร์ก็มีก็กินได้หลายรูปแบบจะได้ไม่เบื่อ แต่ถ้าอย่างนี้เปล่าๆนี่มันก็จะต้อง
ค่ะ
ไปทำอะไรเพราะมันเป็นไฟเบอร์
ไปช่วยยังไงคะคุณหมอ
อันนี้มันมีประโยชน์มากเพราะว่าโอ๊ตนี่มันมี เราเรียกตัวหนึ่งสำคัญมากเขาเรียกว่าเบต้ากลูแคน
ดูในนี้เหรอคะ
อยู่ในนี้แหละเบต้ากลูแคนที่เราต้องไปซื้อมากินเนี่ยเพื่อให้เซลล์เป็นหนุ่มใหม่
อา
มันจะช่วยแล้วมันละลาย มันมีไฟเบอร์อยู่นะแล้วเป็นไฟเบอร์ที่ละลายน้ำ
เดี๋ยวนะคุณหมอจะบอกว่ามันชะลอวัยของเซลล์เหรอคะ
เซลล์ทำให้เซลล์ในชะลอลงจะไว
เออค่ะ
ลดความดัน
อืม
ลดไขมัน LDL
ค่ะ
ไอตัวเบต้ากลูแคนนี่เป็นอะไรที่อัศจรรย์มากที่ทำให้เซลล์เป็นหนุ่มเป็นสาวตลอดเวลา
อืม ค่ะ
อันนี้เป็นตัวที่ 3 ที่บำรุงหัวใจนะตัวที่
ค่ะ อืม
4 อันนี้ผู้หญิงชอบเลยครับ
นี่เลย ชอบค่ะคุณหมอ
black chocolate ตัว black chocolate คือช็อกโกแลตที่ไม่ใส่นม ไม่ใส่น้ำตาลเลยนะเป็นช็อกโกแลตเปล่าๆที่สกัดออกมาก็อันนี้ดีมากเพราะว่า
ค่ะ
มันทำให้เลือดไปเลี้ยงสมองมากขึ้นนะ
ช็อกโกแลตนี่เหรอคะ
ช็อกโกแลตแล้วมันก็จะมีพวก ฟลาโวนอยด์แล้วก็มีสารหลายตัวที่ลด หลอดเลือดไม่ให้แข็งตัวนะ
ค่ะ
แล้วก็ลดความดันอันนี้ก็หลับสบายด้วย
อืม ค่ะ
ตัวต่อไปนี่เป็นพระเอกเลย
อะโวคาโด
ทีนี้อะโวคาโดในบ้านเรานี่ปลูกเยอะมากอะโวคาโดนี่มีไฟโตเอสโตรเจน แปลว่าเป็นฮอร์โมนที่อยู่ในธรรมชาติ
อืม ค่ะ
ฮอร์โมนของความเป็นสาวอยู่ตามธรรมชาติแล้วมีแมกนีเซียมกินแล้วหลับสบาย
อืม ค่ะ
มีโพแทสเซียมมีวิตามิน E วิตามิน B กินอันนี้ลูกหนึ่งนี่นะ ไม่ต้องไปหาวิตามินอะไรกินแล้ว ในวันหนึ่งแต่ไม่ต้องกินทุกวันนะกินอาทิตย์ละครั้งสองครั้งพอ
ค่ะ เขาบอกว่าให้พลังงานสูงใช่ไหมคะคุณหมอ
มันเป็นไขมันนะกินแล้วอิ่มมากแต่เป็นไขมันที่ไม่เป็นพิษเป็นภัย
ค่ะ ไขมันด
แล้วก็มันก็ทำให้
ี
หัวใจทำงานดีขึ้นเพราะว่ามีโพแทสเซียมแล้วก็มีไฟโตเอสโตรเจนวิตามิน
ค่ะ
B นะ
อืมสาวๆชอบทานเป็นเมนูเสริม
แล้วสุดท้ายเลยอันนี้
ปลาเหรอคะคุณหมอ
ขอให้พวกเราได้รู้ว่า ในปลาทะเลนี่อันนี้ปลาแมคเคอเรลนี่นะ
ค่ะ
มีสารโอเมก้า 3 อยู่เยอะ
ค่ะ
มันอยู่ทั้งปลาซาดีนอยู่ในกระป๋องก็มีนะปลาทูน่า
อืม ค่ะ
อันนี้ก็มีโอเมก้า 3 มี HDL มีเซเลเนียม
อืม ค่ะ
พวกเหล่านี้ก็คือช่วยบำรุงหัวใจทั้งหมด
ค่ะคุณหมอนอกจากเคล็ดลับเรื่องอาหารที่คุณหมอจะมาฝากคุณผู้ชมแล้วเรื่องของการบำรุงหัวใจด้วยอาหารแล้วคุณหมอมีเคล็ดลับเรื่องของการบำรุงหัวใจอย่างอื่นไหมคะ
ก็อย่างน้อยจะต้องออกกำลังกายวันละ1ครั้ง
อา
30 นาทีหนัก2นาทีเบา2นาที
ค่ะ
หนักก็คือเหนื่อย
อืม
ถ้าจับการเต้นหัวใจได้ก็คือเพิ่มอย่างผมตื่นนอนมา60ครั้งต่อนาทีก็เพิ่มให้เป็น ประมาณ100ครั้งต้องบวกไป
อ๋อ
80% ของ
ค่ะ
60ก็ประมาณ100ครั้ง
อืม
แล้ว100ครั้งนี่อยู่สัก2นาทีแต่ถ้าวัดไม่ได้ก็ว่าที่มันเหนื่อยเนี่ย2นาทีไม่เหนื่อย2นาที
ค่ะ อืม
รับรองเส้นเลือดมันจะขยายตัวมากขึ้นเยอะ
ค่ะ
ทำให้กล้ามเนื้อหัวใจแข็งแรงหัวใจแข็งแรงมี เลือดไปเลี้ยงหัวใจแบบสม่ำเสมอไม่มีติดตัน
อืม
คู่กับอาหารเหล่านี้
ค่ะ
รับรองหัวใจจะอยู่กับท่านไปนานไม่ต้องไปเปลี่ยนเป็นหัวใจของคนอื่นนะ
อืม ค่ะคุณหมอ
ไม่ต้องไปให้ไปหาเหล็กมาดาม หรือใส่สเตนต์นะครับ
<chuckles> ค่ะเรื่องของสุขภาพสำคัญการปฏิบัติตัวก็สำคัญข้อห้ามสำหรับคนที่อยากดูแลหัวใจให้ดี
คื
มีข้อห้ามไหมคะคุณหมอควร
ออย่ากินเค็มนะ
อย่ากินเค็ม
อย่ากินเค็มอย่ากินหวานอย่ากินมัน
ค่ะ
พยายามกินเนื้อสัตว์ทะเลนะถ้าทำงานเหนื่อยก็ต้องพัก
อ
อืย่าเหนื่อยเกิน2นาทีเดี๋ยวหัวใจหยุดเต้นนะ
ม ค่ะ
โดยเฉพาะในช่วงที่ตื่นเต้นมากๆนี่ต้องหยุดเพื่อที่อย่าให้ตื่นเต้นเลยเถิดไปแล้วก็เต้นเร็วจนแบบมันทะลุเกิน
อืม อืม
100% ไปอย่างผม60อย่าให้เต้นเกิน120นานเกิน2นาที
ค่ะ
หัวใจหยุดเต้นนะฮะ
อืม
ผมเห็นมาเยอะแล้วครับนักกีฬาตายคาสนามเลยครับ
อันตราย ค่ะคือทำทุกอย่างให้พอดีนะคะแล้วก็เอาเคล็ดลับนี้ไปปรับใช้บำรุงหัวใจเชื่อได้ว่าสุขภาพใจของเราก็จะได้ดีแล้วก็แข็งแรงนะคะวันนี้ขอบคุณคุณหมอมากเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ครับใช่ ครับครับสวัสดีครับ
สนับสนุนรายการโดย ยาฟ้าแถบฟ้าทลายโจร จากโรงพยาบาลยันฮี
สนับสนุนโดย นมถั่วเหลือง BSC ซอย เรียงคุณค่าวิตามิน อร่อยได้นมได้เนื้อ
BSC Soy รสไหนตอนไหนก็อร่อย BSC Corn Soy BSC Sesame Soy BSC Coconut Soy BSC โกโก้ Soy เรียงความอร่อย เรียงคุณค่าวิตามิน 4รส4อร่อย ลองเลย ถามหา BSC Soy ได้ทุกที่
อ้ำเลือกอะไรอยู่หรอ
เลือกซอยเกิดจ้ารีวองซอยเกิดไง มีไฟเบอร์สูง 7,000 มิลลิกรัม แถมมีโปรตีน 6,000 มิลลิกรัม แล้วยังอร่อยมาก
ดีมากอย่างเงี้ยต้องลองบ้างละ
รีวองที่ท็อปส์นะครับ
มิตรไมตรีคลินิกเวชกรรม เปิดให้บริการรักษาโรคทั่วไป เรามีบริการตรวจสุขภาพประจำปีนอกสถานที่ วัคซีนเด็กหรือผู้ใหญ่เราก็มีพร้อมให้บริการ จะกี่ปีบริการจากใจไม่เคยเปลี่ยน มิตรไมตรีคลินิกเวชกรรม
ช่วงคุยกับหมอวันนี้นะคะคุณผู้ชมเราจะมาคุยเรื่องของพัฒนาการเด็กอย่างหนึ่งที่พ่อแม่ผู้ปกครองไม่ควรมองข้ามนั่นคือเรื่องของเด็กพูดช้าค่ะเด็กพูดได้ช้าสาเหตุเกิดจากอะไรถ้าปล่อยไว้จะมีปัญหาตามมาไหมเรื่องนี้เราจะร่วมพูดคุยกับนายแพทย์ธีรวีวีรวรรณผู้อำนวยการกองสร้างเสริมสุขภาพสำนักอนามัยกรุงเทพมหานครตอนนี้คุณหมออยู่กับมี่แล้วคุณหมอสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
คุณหมอคะการพูดได้ของเด็กเนี่ยถือว่าเป็นพัฒนาการอย่างหนึ่งของเขาใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ปกติเวลาเรามีลูกแรกเกิดมาเนี่ยเราก็จะเห็นแล้วล่ะอุ้มอยู่เนี่ยเด็กก็ยังไม่พูดอยู่แล้วอาจจะมีร้องไห้ถูกไหมครับร้องไห้เมื่อหิวเมื่ออะไรหรือเมื่อถ่ายใช่ไหมแต่ต่อมาเขาก็จะเริ่มมีพัฒนาการเนี่ยมันจะเริ่มจากบนลงล่างนะ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ตาเขาจะต้องจ้องตาพ่อแม่จ้องตานะครับอาจจะต้องมีการขยับปากมีการส่งเสียงอ้อแออ้อแออาจจะยังไม่เป็นคำในช่วงแรกๆของ2-3 เดือนแรกนะครับครบปีเนี่ยเด็กควรจะมีพูดได้สักหนึ่งคำที่มีความหมายละ
ค่ะ อืม
ป๊าม้าพ่อแม่อะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่เราสอนเขา
ค่ะ
ขอสักหนึ่งพยางค์ นะ2 ปี2พยางค์ง่ายๆ 3 ปีก็3พยางค์
อืม ค่ะ
3 ปี3พยางค์เช่น ไปกินข้าวอย่างนี้ก็ได้ครับ
เริ่มพูดได
มีประธานกิริยากรรมประมาณอย่างเงี้ยครับ
้ อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเริ่มไม่เข้าข่ายตามนี้1 ปียังไม่เป็นคำ2
ค่ะ
ปียังไม่เป็นคำอย่างเงี้ย
อ้อ
3 ปียังไม่มีความหมายเลยพูดอะไรออกมาเป็นยังไม่มีความหมายอันนี้แสดงว่าต้อง เฝ้าระวังแล้วว่าอาจจะมีปัญหาเรื่องพูดช้าครับ
ค่ะ ค่ะเมื่อสักครู่คุณหมอบอกว่าการที่เด็กเขาพูดตามพ่อแม่หรือว่าคนที่เขาเลี้ยงนั่นถือว่าเป็นพัฒนาการอย่างหนึ่งแต่จริงๆแล้วสิ่งที่จะรวมให้เด็กเขาพูดได้จริงๆมันเริ่มจากอะไรคะคุณหมอ
ต้องนึกถึงผู้ใหญ่ก่อนแล้วกันนะเวลาเราได้ยินเนี่ย
อาค่ะ
การจะพูดได้อะเราก็จะต้องเหมือนกับเราคงไม่พูดคนเดียวถูกไหม
<chuckles>
เราจะพูดก็ต่อเมื่อคุณมี่ถามหมอเนี่ย
สนทนากันค่ะ
หมอได้ยินอ๋อถามอย่างนี้ไปประมวลผลในสมองตอบยังไงดี
อ๋อ ค่ะ
แล้วถึงจะ ผ่านออกมาทางเปล่งเสียงออกมาเพราะฉะนั้น
อื ม
ขั้นตอนมันก็คือต้องได้ยินก่อนได้ยินเสร็จ
ที่หู
ที่หูต้องดีก่อนเนาะคือการได้รับการได้ยินเสียงต้องได้ดี
ค่ะ ค่ะ อืม
เสร็จแล้วก็ไปแปลผลที่สมอง
ขึ้นไปที่สมอง
ว่าเขาถามอะไรจะตอบอะไรต้องคิดใคร่ครวญใช่ไหมหลังจากนั้นก็
ค่ะ
ลงมาที่อวัยวะในปาก
อืม
นะครับลิ้น เรื่องของฟันนะในการออกเสียงออกมาให้ชัด
การออกเสียง อืมค่ะ
เปล่งออกมานะครับรวมถึงปอดกระบังลมอะไรด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คือกระบวนการเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเด็กคนหนึ่งไม่พูดหรือพูดได้ช้าต้องมานั่งดูแล้ว หูหรือเปล่าเพราะเขาไม่ได้ยินหรือเปล่า
อืม ค่ะ
หรือเพราะว่าเขาคิดไม่ออกหรือแปลผลไม่ได้หรืออีกอันหนึ่งคือการจะส่งออกไปเนี่ยมันส่งออกไม่ได้เพราะกล้ามเนื้อหรือบริเวณช่องปากมีปัญหาไหม
อืมนอกจากที่คุณหมอพูดมาคือในยุคนี้นะคะพ่อแม่ปกครองก็ป้องกันตัวเองแหละสวมหน้ากากสวมอะไรการที่เด็กเขาจะสามารถ
ครับ
เติบโตด้วยพัฒนาการที่ก่อนหน้านี้ไม่มีโควิดน่ะคือจะดูปากพ่อแม่ดูปากคนนี้อันเนี้ยมันมีปัจจัยเสริมเข้ามาไหมคุณหมอที่ทำให้เด็กเขาพูดได้ช้าลง
ถ้าช่วงโควิดเนี่ยเราอาจจะยังไม่ได้มีการศึกษาชัดเจนนะครับ
อา ค่ะ
แต่อดีตเนี่ยก็มีการพบแล้วว่าเด็กพูดช้าเกิดจากอะไรกรรมพันธุ์ก็มีส่วนหนึ่งนะ
อืม กรรมพันธุ์ค่ะ
สองการเลี้ยงดูเป็นส่วนใหญ่เลยเพราะบางทีปล่อยเด็กวางไว้
ค่ะ สภาพแวดล้อม
อยู่กับทีวีเวลาฟังเสียงทีวีเนี่ยมันจะแบบมันแบบหลาย
หลากหลายเกินใช่ไหมคะคุณหมออืม
หลากหลายเสียงมันจะกว้างมากเพราะฉะนั้นมันไม่ได้แบบมีคนมาพูดหรือสัมพันธ์ปฏิสัมพันธ์กันสองคนเนาะ ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเด็กจะจับอะไรไม่ค่อยได้ได้ยินแต่เสียงแต่ก็ไม่รู้ว่าแปลความอะไรเพราะฉะนั้นเนี่ยอดีตก็พบว่าถ้าเกิดปล่อยให้ลูกอยู่กับมือถือบ้างอยู่กับนู่นนี่นั่นเด็กก็จะพูดช้านะยิ่งถ้าไม่ได้ไปสอนเป็นตัวต่อตัวอย่างเงี้ยนะครับ
อืมค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
แต่ในบอกว่าช่วงโควิดพ่อแม่ใส่หน้ากากหรือเปล่าซึ่งอันนี้ผมว่าปัจจัยอันนี้อาจจะไม่เยอะเพราะในบ้านผมเชื่อว่าไม่ค่อยได้ใส่หน้ากาก
อืม ค่ะใช่ๆอืมแล้วตอนนี้ก็สถานการณ์ก็ดีขึ้นแล้วด้วยนะคะคุณหมอเรื่องของพันธุกรรมเรื่องของสิ่งแวดล้อมสำคัญแล้วมันมีปัจจัยอื่นที่มาเสริมไหมคะคุณหมอ
ในบ้านไม่ค่อยได้ใส่หน้ากากเวลาอยู่กับลูกนะครับ ใช่ครับ ใช่ครับ เรื่องทางกาย
ทางกาย
นะก็คือทางหูการได้ยินของเด็กเด็กอาจจะมีปัญหาเรื่องเส้นประสาทหูหรือระบบประสาทสมองมีปัญหานะครับหรือบางทีเรื่องของการ
อา อืม ค่ะ
ในปากเนี่ยอาจจะมีเพดานโหว่ปากแหว่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับอาจจะทำให้การส่งเสียงเนี่ยไม่ได้ดีเท่าที่ควรครับ
อืม ค่ะ แต่สำหรับยุคนี้คุณพ่อคุณแม่วัยใสคุณพ่อคุณแม่วัยใหม่คุณหมออยากฝากอะไรถึงกลุ่มนี้คะ
ครับ ก็อยากจะบอกคุณพ่อคุณแม่นะครับว่าสมัยเนี้ยอาจจะเลี้ยงลูกยากขึ้นนิดหนึ่งเพราะว่าเด็กเนี่ยค่อนข้างพัฒนาการไวมากนะครับ
อืม ค่ะ
อาจจะรู้สึกว่าโอ๊ยทำไมเด็กเรียนรู้เร็วจัง
อา
ซึ่งอาจจะเป็นข้อดีก็ได้แต่มันก็มีสิ่งที่ต้องระวังคือการที่รู้เร็วเนี่ยบางทีเราอาจจะลืมในการที่จะสอนอะไรคิดว่าเขารู้หมดแล้ว
อ๋อใช่ค่ะ
แต่เขารู้จากอะไรเขารู้จากสื่อไง นะบางทีเขาก็เปิดเดี๋ยวนี้เด็กเขาโอ้โฮเล่นเล่นมือถือเก่งกว่าเราเนาะ
ถ้ามือถือมีต่ออินเทอร์เน็ตเขาสามารถท่องโลกได้กว้าง
ใช่เขาเร็วมากใช่ครับ
แล้วตรงนี้ก็น่าห่วงไหมคะคุณหมอ
ใช่น่าห่วงมากเพราะบางทีมันจะเด้งขึ้นมา
ใช่ค่ะ
เด็กๆกำลังดูอะไรบางอย่างดูการ์ตูนอยู่มันมีเด้งอะไรขึ้นมาเนี่ยอันนี้สำคัญแล้วปล่อยเขาไปเลยบอกเออเธอเปิดเอาดูเองเลยบางทีเราไม่รู้หรอกครับว่ามันเจออะไรเนาะแต่อย่างน้อย่
อา อืม ค่ะ <chuckles> ใชๆ
พ่อแม่ก็หรือผู้ปกครองก็จะได้เป็นเขาเรียกเป็นที่ปรึกษา
อืม
นะครับให้เด็กรู้สึกอุ่นใจให้เด็กเขารู้สึกมีตัวตนของเขาเขาได้ทำ
ค่ะ
ได้ค้นหาสำรวจอะไรเองนั่นแหละเพียงแต่ว่าเราก็เป็นอยู่ห่างๆว่ามีอะไรมาปรึกษาได้เลยนะอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม ค่ะ คุณหมอคะนอกจากเทคโนโลยีที่เด็กเขาสามารถเข้าถึงสื่อต่างๆได้แล้วอีกมุมหนึ่งบางคนบอกว่าไม่มีเวลาหรอกค่ะคุณหมอไม่มีเวลาหรอกครับคุณหมอผมปัญหาครอบครัวนู่นนี่ลูกต้องอยู่กับยายนู่นนี่เรื่องนี้เองก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งที่ตอนเนี้ยเจอเยอะมากค่ะคุณหมอในการเลี้ยงลูกอันนี้จะมีผลต่อเด็กไหมคะ
อืมอืม ครับ มีผลบ้างนะแต่ต้องเข้าใจว่าผมก็คิดว่าทุกคนต้องทำงานอะเนาะ
อืมค่ะ
นะครับแล้วก็เราก็จะต้องให้ทาง บรรพบุรุษช่วยดูใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะ
พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาใช่ไหมช่วยดูแต่ทีนี้ถามว่าเราจะทำยังไงเราก็ต้องเข้าใจเขาด้วยนะว่าเขาก็อยู่อีกยุคหนึ่งกับพ่อแม่ถูกไหม
อืม ค่ะ
จะไปบอกว่าต้องทำอย่างงู้นทำอย่างงี้ตามยุคสมัยเนี่ยมันต้องเปลี่ยนไปเพราะฉะนั้นเราก็ต้องดูว่าแค่ไหนเราจะจูนกันได้แค่ไหนอะครับ
อืม ค่ะ
พอดี ปู่ย่าตายายอาจจะมีความคิดอีกแบบหนึ่งสอนอีกแบบหนึ่งนะแต่ยังไงก็ตามเราก็จะต้องมีแนวทางร่วมกันยังไงโอเค
อืม ค่ะ
อันไหนที่เราควรจะรับผิดชอบเองอันไหนให้ พ่อแม่ให้ปู่ย่าตายายช่วยดูอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ก็คือต้องอย่าใช้อารมณ์สำคัญคืออย่าใช้อารมณ์ไม่งั้นเด็กสับสน
ค่ะ อืม ค่ะ
ปู่สอนอย่าง ย่าสอนอย่างพ่อบอกว่าไม่ถูกอย่างเงี้ยเท่านั้นแหละมันก็จะกลายเป็นเกิดปัญหาในครอบครัวได้นะครับ
<laughs> เออใช่ค่ะ จะเชื่อใครดีใครจะเป็นกระทรวงยุติธรรมในบ้านให้ใช่ไหมคะคุณหมอคะ
อาใช่ๆ
อะสุดท้ายนี้ให้คุณหมอฝากหน่อยค่ะเรื่องของการที่เด็กเขาพูดช้าจริงๆแล้วถ้าปล่อยไว้มีผลร้ายแรงแค่ไหนเชิญค่ะ
เด็กพูดช้าเนี่ยถามว่าต้องเกิดจากการสังเกตเนาะถ้าสังเกตได้เร็วรีบไปเข้าไปพบคุณหมอ ทางหมอด้านพัฒนาการเด็กหรือคุณหมอเด็กก็ได้นะครับจะได้ดูว่าอันเนี้ย ช้าจากปัญหาอะไรจากการเลี้ยงดูหรือจากร่างกายเด็กแล้วแก้ไขให้ได้ถ้าแก้ไขทันเด็กก็จะมีพัฒนาการทุกอย่างสมวัยตามเดิมการเรียนรู้ทุกอย่างก็จะเท่าทันเพื่อนแต่เมื่อไหร่ที่เราปล่อยไว้5ขวบแล้วเข้าโรงเรียนแล้วปรากฏว่าเด็กยังพูดสื่อสารได้ไม่ดีเนี่ยมันก็จะทำให้มีการเรียนที่อาจจะล่าช้าลงได้ครับ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะก็อาจจะกระทบต่อชีวิตของน้องๆเขาเองด้วยนะคะ
ครับ
วันนี้ก็ถือว่าได้ว่าคุณพ่อคุณแม่รวมถึงใครที่วางแผนเป็นคุณพ่อคุณแม่มือใหม่หรือตอนนี้ใครที่มีปัญหานี้อยู่นะคะคำแนะนำจากคุณหมอธีรวีไปปรับใช้มี่เชื่อว่าจะสามารถแก้ได้แล้วก็ปัญหาที่หนักใจอยู่ก็อาจจะคลายลงได้เกี่ยวกับเรื่องของปัญหาเด็กพูดช้านะคะวันนี้ขอบคุณคุณหมอมากค่ะ
ครับ ครับ ครับยินดีครับ
และทั้งหมดนี้คือรายการคนไกลโรคในสัปดาห์นี้นะคะคุณผู้ชมสัปดาห์หน้ามีเคล็ดลับเรื่องสุขภาพอะไรมาฝากห้ามพลาดนะคะวันนี้มีและคุณหมอพร้อมและทีมงานทุกคนต้องลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีค่ะ
สนับสนุนรายการโดย ยันฮีกระชายขาว จากโรงพยาบาลยันฮี
QP น้ำสลัดที่เป็นได้มากกว่าน้ำสลัด กินแบบ original อร่อยชิวๆอยากแซ่บจิ้มไปเลย อยากฟิน ราดช่ำๆวันมันๆราดหรือผัดก็จัดไป อยากชุ่มๆจุ่มไปเลย หรืออยากหรูก็เอาไปย่าง หอม อร่อยกับเตได้ทุกสไตล์ ไม่วน ไม่ซ้ำ ไม่จำเจ QP เป็นได้มากกว่าน้ำสลัด